ที่กระบี่ก็คึกคักเหมือนกันคุณผู้ชมก็มีประชาชนที่เขาแห่กันมาลงเขาเรียกว่าอะไรนะยืนยันตัวตน
ครับ
นี่แหละค่ะที่ธนาคารกรุงไทยหลังจากที่เปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่ง plus และแต่ว่านี่วันแรกค่ะ แต่ตะวันนี้นะที่ธนาคารกรุงไทยสาขากระบี่และก็สาขาโลตัสกระบี่ค่ะเมื่อที่เราเห็นเลยคนมารอกันแน่นนะคะมารอกันตั้งแต่ก่อนธนาคารจะเปิดแปดโมงครึ่งโน่เพื่อจะมายืนยันตัวตนการใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยค่ะรับสิทธิ์คนละครึ่งเลยใช่ไหมสำหรับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักค่ะประชาชนส่วนใหญ่เดินทางมายืนยันตัวตนที่ธนาคารค่ะเพราะว่าไม่สามารถเปิดใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนเปลี่ยนมือถือนะคะดูว่านั่นแหละก็บางคนก็ลืมรหัสผ่านค่ะแล้วก็บางคนเนี่ยยืนยันตัวตนกับมือถือไม่ผ่านใช่ไหมก็เลยต้องไปหาเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อที่ว่าจะได้แก้ไขนั่นเอง
อืม เออใส่นิดเดียวนะ ครับ อืม อ่า ครับก็บอกคุณไม่พลาดจริงๆนะหน้าตามันเปลี่ยนเลยน้องยอมช่วย
อ้วนขึ้นเลย
<laughs> นะครับอ่าอ่าเครื่องบอฉันจำเธอไม่ได้นะก็เลยต้องไปธนาคารนะครับแต่เราเห็นในในแน่ในสื่อออนไลน์ใช่ไหมบางคนไปธนาคารเอาหน้าไปตู้เอทีเอ็มมันเป็นสแกน
อืม ค่ะ อีซิ่งกลับไปในตู้แล้ว
แล้วก็